สวัสดีค่ะ เวลาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ลง ก็เลยมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ วันนี้ชอมีสองวิธีที่ชอทำเป็นประจำค่ะ วิธีแรกที่จะทำก็จะใช้น้ำกับหลอดนมหรืออะไรก็ได้ที่จะพอดีกับรูตรงนี้นะคะ และเปิดฝาอันนี้ดูก่อน ถ้าหากสกปรกก็ต้องเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเอาหลอดหรืออะไรที่ใช้ได้ก็มาทำให้สะอาด ให้น้ำยาไหลลงได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ หรือว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าก็ได้ค่ะ คือเราก็ใส่ประมาณนี้เนาะ เต็มแม็กเลย
เสร็จแล้วเอาฝามาใส่ให้เข้าล็อกนะคะ ถ้าไม่เข้าล็อกน้ำยาจะไม่ไหลลงนะคะ ต้องใส่ให้เข้าล็อกค่ะ
เห็นไหมคะ มันลงไม่หมดค่ะ ทีนี้เราก็ต้องเอาให้มันแน่นๆ พอแน่นมันก็ไหลหมดเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาทำของ เอ่อ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็ ก็ดึงออกมา ก็เราก็มาดูข้างในนะ ว่าสกปรกไหมนะ
ฝั่งน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ทำเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราปิดแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มจะไหลออกไหมนะคะ นี่ค่ะ พอแม็กซิมัม ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มมันไหลลงไปแล้วนะคะ
วิธีที่สองก็คือเปิดเช็คทางน้ำเข้าก่อน ถ้ามันสกปรกแบบนี้ ดึงถอดเอาไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ถ้ามันตันแบบนี้ทำให้น้ำไหลเข้าช้า และใช้เวลามากในการซักผ้านะคะ ดึงถอดตัวกรองเอาไปล้าง แล้วกลับมาใส่ให้เรียบร้อย ตอนนี้ซักผ้าเสร็จแล้วมาดูกันว่าน้ำยาลงหมดไหมนะคะ อืม น้ำยาลงหมดแล้วนะคะ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เผื่อจะใช้ได้จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เรียกช่างนะคะ แต่ถ้าทำสองวิธีนี้แล้วยังไม่ได้ก็เรียกช่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเรียกช่างนะคะ เราเองก็ทำได้นะคะ